ย่านสถาน
สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม มื้อนี้
เอาเห็ดเจียวเลย
มา ฉลองผูกแขนบ่าวไส้เพิ่นสิบวชครับผมมื้ออื่นนี่ครับประมาณอีก
มาเฮ้ย
5ชั่วโมงครับผม
มันจะเป็นสมว่ะ
ก็เลยไปซื้อเนื้อ
แก้วก็ได้
มาจุมาก้อยกันรอบดึกครับผม ครับไปซื้ออยู่พุ่นละเขียงเสียงโอ้ย บ้านใหม่ครับผม
ขมวงหมดดิ
เขตคำม่วงหมดเด้บ่ได้เป็นเขตสามไส้ครับผมนี่ครับผมสั่งเนื้อติดมัน โอ้โห
เสียบ่คือหยังติดมัน
เนื้อติดมันครับ นะครับกำลัง ทยอยออกมาโชว์ผลงาน
ยังอยู่ว่าจริง
นี่แล้ว
ใส่ต้น
ก้อยครับ
ของแท้
โอ้ยของแท้เลยเหรอครับ
โอ้สามสั้น
ไปมาโลครึ่งเลยนะครับเนี่ยโอ้นะโอ้ย ขาใหม่ๆสุดๆเลยล่ะ
ขาตีดินตับๆอยู่ดิ เฮ็ดแก้วแม่
เนื้ อยังติ่งดึกดึกดึกอยู่
จริงเฮ้ย งามดีว่ะ
ฮะ
จุ
จุตัวเพื่อนเนื้อสั่งเนื้อติดมันเนื้อเลยสุดๆเลย
อืม ก็คันดีกว่าเห็น คันดีกว่า
มันมีผงเยอะอยู่เนี่ย
ปัก
เนี่ยเอา ถ้วยน้อยๆไหมเนี่ย ซื้อลูกไหม มันบ่แซ่บเด้
บ่
มันจะบ่แซ่บนะ โอ้คุณแม่เขาอยู่บริการครับผม เราใส่สิไปเป็นท่านมหาครับเป็นเจ้าอาวาสมื้ออื่น
เอาเฮ็ดได้อยู่เฮ็ดได้อยู่บัดที่นี่ เฮ็ดได้อยู่ เฮ็ดได้อยู่อันสวยน้อยนี่เอามันมีใหญ่กว่าเก่าแล้วมี
เอา ไม่ถ้วยยัง
บ่มีใหญ่กว่าเก่าแล้วนี่ถือว่าน้อย
มันมาได้เด่น มีเงินโคอยู่ตัวน้อยจังบวช เอากูได้น้ำหมู
เอาครับ
เบาใส่มาแล้ว มากับเสียงหมาห้อง มาห้องมาห้องมาห้อง สุดยอดเลยครับ ผมไม่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งซื่อครับตอนไปซื้อเนื้อ นี่ครับ เนื้อประมาณโอ้ย
ว่านไปเก้าหน้าไปที่หนู
เนื้อติดมันพร้อมเนาะ
ฮะ
ว่านได้บ่เฮ็ด
บ้านมาทางเลย
เตะเชาบาทดู
กูเตะเหี่ยวเลย
โอ้โหโอ้โห
เหี่ยวเดียว
นี่ครับใส่อ่อนก้อยสุกเล็กเลยอ่ะ
โอ้
โอ้บ่าวใส่ไปหาผักก่อนอันอยู่กลางทุ่งเลย
ใส่อยู่บ่ใส่ ได้พักแย่งบ่
ผักอย่างเดียว
พักแย่งคนเดียวลงตรงนั้น
ขอถ้วยหน่อยได้ให้เดียวกับผัก
กับส่วน
มีสดเลือดเลยนะ นี่ครับคันแท่หน้า ใหม่ๆสดๆเลย
บ่าวใส่บ้างยามกันแท้นะ
แม่นแล้ว
อยู่ที่ไหนเฮ้ยอ้าว
นี่ พอดีที่ผมจะเฮ็ดแจ่ว <coughs> จุ่มเอ้ยจ้ำมันสิใส่ถ้วยนี้ครับผม มาเริ่มกันเลย เฮ็ดหยอกกันเล่นไปสิแล้วครับ
ใส่
เวลา
กินบิ้งน้อยๆ
เฮ้ยสร้างสู้อยู่เฝ้านอนรับเด้อช่วงนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนไปหาตีหนึ่งครับ
เออเพิ่น เดี๋ยวสิห้อยเพิ่นบอกคันรับบ่ลองเบิ่ง
วันนี้ยกเลิกเคอร์ฟิวแล้ว โอ้ยดีบ่เพื่อน
เอาอีหลีเฮ้ย
เดี๋ยวถาก่อน
ม้วนตัว
เอาใจ
ตัว
<laughs> ถา
เอา
นิดหน่อยเนาะ
เพื่อน <laughs> มาดีหยอกกัน
เลยเนาะ
บ่าวโดกจัดเลยครับ
เดี๋ยว มันจังบ่เคียงมือกัน ใส่มีดมาอีกบวงนะใส่
เอียงเหรอครับ ใส่ ที่สิได้มากินอยู่เฮียนบ่าวใส่เด็กๆจังซี่ก็คือมื้ออื่นเราสิไปบวช ลาสิกขา
มีดเพื่อน
นี่ครับสวยหน่อยเนาะเพื่อน
หินก็ได้บ่หินก็ได้คันบ่มีมีด
บ่าวสู้อยู่โอ้ยเสียงมาทางก่อนเนาะบาดนี้
ลากเรือแล้วครับ
ไปหาเรากูว่าไปหากบ
คุณแม่นอนหรอครับบ่เป็นหยังหันแม่บ่กินน้ำ
ไปกินเถอะ
บ่ไปนอนนอนรถแม่ซั่นน่ะ
โอ้ตัวพ่อกินบ่ ตัวพ่อกิน
เดี๋ยว
ว่าเป็นบ่กินเนี่ยดิบเด้อ
บ่
โอ้
เป็นคาร่ำตัว
เอาแม่เฮ็ดแจ่วเพื่อน มันถ้วยใหญ่โพดเพิ่นเดี๋ยวเฮาเว้าพะโล้ซื่อ
ให้เอายังบัดนี้เอายังบัดนี้ ให้ดึงเสียวยัง
ฮะ
หามันก็ไม่ยากหาหยัง
บ่แม่ เป็นหยังครับ
บ่แล้วยื้อเสียวยังดิ
เดี๋ยวบ่าวไส้จัดการเอง
คือว่าคือนอนถูกป่ะ
จักกูดแล้ว
คือว่าคือนอน นางสิปูสาดทุ่งสาดมากูแม่กลางป่านไม่ได้สั่นลงไปพุ่น
เดี๋
บ่เป็นหยังครับ
ยวเพิ่นก็ได้เนื้อเมียกินดอกเมียไปส่ง
คือผมมัน เคยนอนกลางดินกินกลางทรายอยู่เนี่ย
งาม
กำลังบืนหม้อแล้วครับสร้างสู้เพิ่น เอายังเพื่อน
น้ำปลาได้น้ำปลา
มันเปล่าอ่ะเดี๋ยวเขายืนให้ก็ได้บ่ต้องลุก
บ่
นี่เด้ แนว มันสิแซ่บ
จานนั่นไอ้บ้า
โอ้บ่าวนนท์กำลังซอยจุครับผม ซอยตับ มันเป็นตาแซ่บอีหลีบ่แม่นเว้าเล่นเด้ครับเพราะว่า ไม่แม่ไปฮอดเคียง
โอ้ยเปลี่ยน
ไม่อยู่มีได้
โอ้ย ขึ้นอยู่ โป่งบานนี่
พื้นอยู่
ยังอยู่ไปบานนี่
กัดก็ได้กัดแล้ว
เออ
กัดออกได้เพื่อน
ฮะ
มันสิเหี่ยซะดอกบ่หมาย
เอาที่ขอลงหอดได้ไหมอุ่น
โอ้คุณแม่เพิ่น
เอาครับขอบคุณครับ
บริการดีครับ
โอ้บอกกัน ว่าที่ท่านมหาเพิ่นบ่สนใจเลยแม่นบ่
ทานต้นหอมให้เพื่อนไม่เฮ็ดเจียวมะกล้วย
ผักหอม
ก็หอมอยู่ห้างเลยก็หอมไม่เลย
บ่อยู่
อ๋อ
เบาไส้เพิ่นจะเป็นเจ้าอาละวาดครับมื้ออื่น หลวงพี่ยาคูเพิ่นสิเป็นจังไดแล้วมื้ออื่น
ผู้บ่มี
ฮะ
ผู้
บ่ได้ซื้อมาแล้วไม่ซื้อ
เอาไปยังครับผมไปยัง
โอ้เสียดายโรงเรียนบ่ไปปลูก
มันไปเก็บไม่เพ่งไป บ้างหมาไปขอบ่หอมแม่เพ่งเด็ก
เว้าเด้ไปเด้อ
คันมาเฮาอั่นไป
ไปเอาโลดแต่ว่า
เอาโลดว่าคันมา
หันหมาบ่เฮานี่เพิ่นหันเว้านี่
อืม
ไปขอหอมเลย
อย่าไปเด้
ขอหอมแนว
ข้าง ข้างคนมอง
นี่ครับเนื้อติดมันครับผมสั่งพิเศษเลย ตับสดๆพร้อม
บ่ใส่เพียบ่เฮ้ย
โอ้ย
จริงบ่
ฮะ
ใส่เพียอยู่บ่
ใช่อยู่วะ
ครับ
ใส่
ตับสดๆเลยครับขาไม่ไหมเลย ผมไม่เคยเห็นเพียงครับผม
ใช่ล่ะจานดิ
ที่
โอ้
ที่มือไหน
มันหวานดี
ไอ้เบา
เพราะเขากินดีเนาะครับ โอ้ว่าสิบอกอยู่ครับ
บ่ได้ใส่หัว
สร้างสู้เพิ่นเนี่ย <laughs> บืนหม้ออยู่
ใส่หัววะ
อืมแซ่บ
ซิมหยังซิมตับบ่
บ่แม่นอิหยังก็ว่าคันแท้นล่ะคือตับ
โอ้ ตับเลยครับ
ต้อง
เอา
ก้อยซ้ำนี่เนาะคือซ้ำเลย
ซ้ำนี่ก็ได้
บ่ก้อยไหม
กินน้ำอยู่บ่ครับ
ฮะ
กินน้ำอยู่บ่
กินอยู่แล้วไปสิบ่กินครับผมแนวแซ่บ บ่าวที่บ้าน <laughs> โอ้ บ่าวสู้เพิ่น ฮอดสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วครับ <laughs> นี่ครับ
ถ้า
เนื้อติดมันเลยครับเนี่ย
โอ้ ถ้าเอาเลขรถนี่ ว่ามันตื่นมาสิบอกเลขรถสร้าง มา
โว้ยนั่นแหละเพื่อน พอแล้ว ลงหันเลย โอ้
ล่างแล้วบ่
ล่างแล้วบ่
ล่างแล้วดิ
ได้แล้ว
ล่างแล้ว
แกงมากเนี่ย
ล่างทำแล้วบ่วะ
เมียงอยู่เมียงคือมันอย่างน้ำบ่โอ้
โอ้บ่ ใช่ใช่ใช่
มาครับยับเข้ามาพี่ ทางเบ้าหนุ่มนี่ พูด
เอา
แม่มันสิบังกัน ตอนกินนะความหมาย
มันเบาเลย
เบ้านั่นมันกำลังขึ้นโน่นแล้ว เจ้าจะเป็นเจ้าอาวาสบอกอื่น
เอา ที่นี่มีจักมือเว้ย
มื้อนี้อยู่บ้านเบาไส้ครับ
บ่ใช่ อาทิตย์หนึ่งอย่าว่าเด้อปีสองปี
บวชได้โดนเท่าไรยังดีว่า
แม่น
เบิ่งเลยครับเบิ่งก็เบิ่งเอาแล้วเนาะเนื้อมัน บ่แม่นว่าบ่สดเลยครับเนื้อแดงจึ้งครึ่งเลยไม่ได้ใส่เลือดนะครับ แม่เป็นไปได้นี่เบาไส้สิโอ้ยแม่นเบาลงสิกัดให้เบิ่งครับผม
กัดยังกัดเนื้อวะ
กัดตอนให้เบิ่ง
เห็นว่าฟันไหลให้กันแล้วด้วย
มันก็ลิ้นไหล
เอาโลด
โอ้อาจารย์บอกถึงเลย
โอ้ยมื้ออื่นเจ้าสิเป็นเจ้าละวาดแหม
มื้ออื่นกินบ่ได้เลย
กินบ่ได้แล้ว
กินบ่ได้บ่ค่าคอยอะไรมื้อเช้าไป
ยำแรกๆเจ้าก็คืนบ่ได้เพราะว่าเจ้าเป็นเจ้าละวาดเนาะ มันผิดครูบาผิดศีลผิดธรรม
ใช่มีไปอีกเลย
ฮะ
ใส่หัวเขามีไปอีกนะ
อิหยังก็
เมียดมา
หมูครับตึงตับตึงเนื้อติดมันครับผม
ให้มันมาเลยกัน
ยานเอาผ้าไปอยู่นี่ เขาป้าไปอยู่นี่ยาน บ้านใหม่ เอาบ้านใหม่ดีเลยไม่บ้านเก่าเลย
แซ่บน้ำเกี๊ยวเลยครับเนื้อ
ยังอีก
ผู้ซอยกินได้เด้อ
ทุกวันกินตัว
บอก
มีไหม
พาเครื่องเลย
แล้วแต่
ปลาที่โลพาเครื่องเลยว่าอยู่ผู้ใดอีกตัว ให้กันนะ
กินเบิ่งก็ดู
มีทีมเนี่ย
แต่เฮ็ดไปไว้พาเครื่อง
ว่าเด้
สุดยอด ฟังรสชาติแก้ว
เออสั่น
ขมโพดบ่
ว่า เป็นไงล่ะ โอ้ยนัว
ปรุงใหม่ก็ได้
เนื้อ
โอ้ขอบคุณครับ บ่โอ้ยอุตส่าห์ว่าออกจาก กล้องเลย <laughs> นี่ครับลายหนึ่ง ขออนุญาตเด้อ เพิ่นบ่ฮู้จักดอก ขึ้นหม้อแล้วทางนี้ก็เลย <laughs> หยอก แต่ที่ผมเห็นแม่นอัน
เอา
แม่นบ่อัน
ญี่ปุ่นหรือวะดูแต่ให้
คันบ่ค่ากินบ่แต่ว่าหน้าดำแล้วสร้างสู้
เดี๋ยวเนื้อไม่กันผม
เออ สุดยอดครับนี่นะครับ จุกก้อยรอบดึกฉลองบ่าวไส้เพิ่นสิบวชมื้ออื่นเป็นเจ้าอารวาสครับผม
จับยัดเลยจับยัดสูงๆเลยเนื้อก่อน กิน
โอ้
มันเจียปากเลย
เดี๋ยวก็ได้
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ฟักเลย
มือ สุดยอดครับผมบ่เคยกินเนื้อแซ่บ จ้าเทีย
อืม
เพราะว่ามันบ่สดคือมื้อนี้ครับผม โอ้ผมมันแต่เจียว
ผมเลย
ผมติดคอเลยเห็น
นะ เป็นไปอยู่
ขนตายืดแล้วล่ะครับ มันอัน ครับแจ่วตับ กับ
ไว้กันพักไหม
มีใส่อ่อนพร้อมครับกับตับสดๆ
โอ้ใส่ผักเขา
นี่ พักไว้ไว้
ให้เบาคำหวานนั่น มันจะหูเพิ่นมันมักนอนแต่
เรื่อยช่วย
เอาเพิ่นดี
ไม่
อยู่เอาตัวแขนบ่ยาวแม่ เออ โยกเพียงผู้แขนผู้น้อยอะไรแม่เลย
โอ้ยส่วนน้ำจางเลยส่วนมะจุ
นี่จุ่มจุ่ม
อันนี้เป็นส่วนติดมันครับผม ครับก็เอิ้นเนื้อติดมัน เฮ็ดไปย่างไปผ้ากันเลยครับแซ่บหลาย
ใส่เยอะได้ นี่จุอยู่ เป็นตัวได้ยากเรา
เฮ้ย เกินนี่ดิ เกินยังกี้ เกินความสุดหมด กินนี่กระแสบ นี่ บ่อน อย่าลืมซอยใส่ก้อยให้ใส่เนื้อโอ้ยก้อยกับบ่าวสงกรานต์คักเกิน
ไปใส่
เออ
เที่ยงเขาที่เผามาได้ใช่ไหม
เขาห่อนไม่เพื่อน
เอาจิบเขาอ่ะ
แม่น
เอาเขาอยู่เฮ้ย
ฮะ
เอาเขาอยู่
เขาจำดอดอยู่ ครับ ก้อยเด็กจูเด็ก
เฮ้ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมมีโดน กีกันเนี่ย
ที่มาของคำว่าก้อยเด็กจูเด็กนี่สิครับเพราะว่าซื้อเนื้อมา
กีดเฮาอยู่
เขาขาเขาสิขาเที่ยงคืนนะครับ เขาก็ต้องไปซื้อช่วง หลังจากเที่ยงคืนไปพอดีมื้อนี้เป็นยกเลิกเคอร์ฟิวครับผม
เป็นผู้ใดว่าผู้หนึ่งก็ผู้ใดผู้กินมี อีเขาว่ะวางเรื่อยๆเขาว่าเก่า
ว้ย
นี่เอานี่
เอาละเด้มากินแม่
เอานี่หูไว้นี่ไหมหูไว้นี่หู
ว่าสิเหน็บหูใส่ว่าสิหาแนวทาปากอยู่เนี่ยเอาเลือดแดงๆใส่อยู่เนี่ย
ว้
ว้าย บ่าวสู้แล้ว
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวครับเบิ่งเอาเบิ่งเอา เมื่อกี้นี่ขึ้นโน่นเด้อครับเมื่อคืนนี่เมื่อกี้นี่
ได้เลขได้ตัวใดงานได้ตัวดีอยู่ เอาเอ๊ะ ก็
ได้ยินแต่ว่าขึ้นเกียร์หนึ่งเกียร์สองนี่ละบืนอยู่สั่นอยู่
ใครก็ห้องอยู่ว่า กันได้ลงหัวลงอยู่บ่ ต้องมีคำเว้าเด้ถึงหลับถึงเว้า
โอ้ย นี่แหละครับบรรยากาศ
บ่เจ้าไปเก็บ
จูเด็กก้อยเด็กครับผม
ไฟโอ้ยเกี่ยว
นะครับมามวนน้ำกันจูน้ำกันมาแม่สร้างสู้ นี่ครับ
ตัว
จูน้ำกันครับผม มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งเนื้อไหนมาเป็น
เต้นเลือดเลือดอยู่ไหม
ดีนะเจ๊ เนื้อไหนมาดีนะเจ๊ โอ้ย
โอ
ประเภทจานสั้นแกรก้แกรกอยู่จาน
เนื้อ ไหนมาติดมันนะเจ๊
ปาโทปาโท
จู
โอ
ปาโท้
ยแม่
ไอ้เปล่าจูซื้อเอาเขาใช้ความได้อยู่บ่
จ๋า
อะไร
ได้ครับได้ โอ้อยากให้สร้างเพิ่นกินเด้เนาะ
บ่
นี่ครับเบิ่งเอาเบิ่งเอา แต่จากกาเพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวใดตัวดีเพิ่นฝันดีนะครับเมื่อกี้ เบาหลึงครับเบาหลึง หยอกกันทีมงานกับเนื้อติดมันครับผมบู๊
อืม
ที่งง กันเลิกกันเมียส่งฮอด้วยตัว
อืม
ไปส่งฮอด้วย
LA นี่ไปทางใด
เอ้ยแต่เดี๋ยวนี้ครับ
คันหนึงก็อยู่หุ่น
โอ้
แล้วเพิ่นเมียบ่ก็อยู่หุ่นเนาะ
ผมมาบ่เจียว เข้ม
เสียยางแล้วท่งไปอีกว่าหั่น
เข้มบ่ นวลขม
บ่เดี๋ยวไปส่งห้อง
มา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 ครับ
ส่งห้องอยู่บ้านนาบ่เดี๋ยวบ่อยู่นี่
บ้านใดวะ
เบาใส่ดิก้อยคือกินได้บาทเลยนี่
บ้านนาบ่เดี๋ยว
อืม
อย่าฝ่านอนเถอะมันสิบ่แซ่บ
อืม
โอ้สุดยอดครับ
โอ้เถียงนานเว้ย
โอ้ยกูเดี๋ยว
บ่
อืม
เมื่อเต้นตื้อๆอยู่วะ ผมกล้าถือถุง บ้านผีดอก
โอ้ยจานคือสั่นเนี่ย
อืม
มันเต้นครับเนื้อเต้นครับผม เบาไฟสิก้อยแซ่บๆครับผมมื้ออื่นเราสิบ่ได้กินเด้อเนื้อ
ทางเขาใช้ความเว้ย
ได้ครับ
บ่
เย็บนี่เลยพี่น้อง
เราจะเป็นเจ้าอาละวาดได้ครับมื้ออื่น จะไปหาเพิ่นเด้อครับเพิ่น
อืม
เดี๋ยวรอติดตามครับผมผมสิไป กวนเราอยู่ สิไปถามว่าเพิ่นท่องเลยสูตรคูณท่องไหนแล้ว วัดได้แล้วนะ
เนี่ย น้ำใส่บาตร
จัดเลยให้พ่อครัว
โอ้ยบ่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 ไว้เราปวดไอ้ จึงสั่นบ่เฮาบ่เอาก็บ่เอาอีก
ว่าเลย บ่
อืม
อยู่เรียนเกิน คนเรียน
ครับใส่อ่อนๆของผม
อีบอกว่าทำอีกก็ได้ โอ้กูรีบเอาก้อนหมด ลิ้นกับลิ้นสามร้อยถึงเรียน
โอ้จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวคนละเงิน นี่ครับ มีใส่อ่อน กับอัน30กีบบ่เขาเอิ้น
มันก็บ่เอา
อะไร
ลิ้นจากไปนั้น
ห่วย บ่กล้าบ่กล้า มันอื่นบ่ลงอีหลีเด้
ครับมีใส่อ่อนแล้วก็30กีบผมครับ
กินเข้าไปแล้วหน้าแดงหมดเลย
บ่มันอื่นบ่ลง
บ่
บ่ต้องจากลิ้นเอาเอง บ่ลิ้นให้นี่อื่นบ่เบิดอีหลีเด้
มันหลายเกิน มื้อมายังโมงกว่า เอาใส่
อื่นจะอื่นเราเป็น
6 ทุ่ม6 ทุ่ม
เจ้าอาละวาดนะครับอื่น
ให้ไปตีให้ไปปลุกอีกเป็นเดียว คนน้ำนอนนั่งเชื่อเป็นบ้านอน
เอา
เที่ยวในคือขมหักขมเนี่ยครับ
นี่มาปลุก
ผมเนี่ยจะหลอนเลย
ใส่ไป ใส่ไป
ไม่ใช่กล้วยเนื้อที่มัน เนาะ
แต่มันเลยล่ะ
เขาขาดบ้าวใส่เลยมือเฮ้ยเฮ็ดไงวะ
หัวสูตรก็บัน
บ่
เจ้าอาละวาดเดี๋ยวห้อง
มี ขาดบ่าวใส่ก็เยอะหลวงพี่ใส่
โอ้
ลิ้นหนักเกิน
ผมมัน แซ่บมันแซ่บอยู่แล้วครับผม
บ่นักบ่ นักอยู่ที่โง่ นักอยู่บ่
บ่น่า
อะไรนะบางๆ <laughs> เบาไส้มื้ออื่นเราเบาไส้สิเป็นเจ้าอาละวาดครับผม มื้อนี้ครับ คือธรรมดาครับเป็นชีวิตผู้บ่าวที่บ้านเนาะก็หมายว่า
คิดว่ามันนี่มื้อกินบ่ได้เด้
ดีใจครับหมู่พวกหมู่ฝูงครับผมเพิ่นสิได้ไป
โอ้ยมื้อสิมาได้บ่เนาะมื้อเนาะ
สิได้ไปบวช
พอดีเด้
ทดแทนบุญคุณพ่อแม่แล้วก็เพิ่นก็สิ
พอดีมื้ออื่นบวชแล้วยังมื้อแลงฝนตกดิกบห่วงดิ
เพิ่นสิได้เป็นเจ้าอาละวาดต่อไปครับผม เดี๋ยวหลวงพี่หอยก็สิไปบวชโอ้หลวงพ่อหอยก็สิไปบวชอีกอยู่ครับ กับบ่าวนุ่น เพิ่นคุยกันมาแล้วเพิ่นสิไปบวชอยู่คำบักกุดครับผม <laughs>
ถ้าอยู่บวช3มื้อวะ
บ่าวหนงก็สิไปบวชคือกันครับผม ไปตั้งสาย
นะบวชพระเนาะอยู่บวช3มื้อเด้เนาะ
ไปสายอันบ้านน้อยเด้อไปสายหมู่สองเด้อ
ได้ไม่ได้ 7มื้อขึ้นแล้วเนาะ
เพราะว่าผมบวชมาแล้วครับทดแทนบุญคุณพ่อแม่มาแล้วกับบ่าวภูมิครับผม แต่ผมยังได้เฮ็ดคลิปพุ่นละแต่ว่ามื้อนี้ขอแซ่บๆไปก่อนครับผมบ่าวไส้บอกว่า กินคักๆก่อนเดี๋ยวบ่ได้กินว่าซั่นอาทิตย์หนึงว่าซั่นหมอว่า
ปลาเครื่องเดี๋ยวเนื้อท้องเจ๊กตอนก็ ปลาใช่
เว้าหยอกเว้าหัวไปแม่งซี้นะครับ แซ่บจังซี่ล่ะ
ได้ผู้ใดว่าถ่ายรูปตัวตอน
ครับเพิ่นสิ
ไม่ใช่
ใส่ของผม
ให้เราถ่ายรูปตัวตอนเคอร์ฟิวไหม ฮะ
บ่ใส่หน้ากาก
ผู้ใดก็ถ่ายรูปตัวตอนเคอร์ฟิวไป
ครับผม อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะครับเด้อ ร่ำรวยครับผม เดี๋ยวติดตาม EP 2 ครับผม
ผู้ใดแม่นคน
ตอนก้อยตอนกินนะครับผม ตอนนี้มันสิ
ผู้ที่บินบาตกาย
มันเบิด เบิดเวลาเก็บเคอร์ฟิวเลยครับ แต่ว่ามันเขายกเลิกกันแล้วครับ คือ Happy Birthday บ่าวหนงนะครับเด้อ
ครับ
ก่อนคืนนี้ แต่ว่าหลังจากคลิปนี้สิเป็นคลิปที่ 2 สิเป็น Happy Birthday บ่าวพันธุ์ครับผม อยู่ดีมีแฮงครับผม
แม่งยาน
หลับฝันดีครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวติดตาม EP 2 ครับ ติดตามอีกคลิปหนึ่งครับผม
เขาลืมขอเซ